ดีค่ะ นากค่อมนะคะ นี่ค่ะ หน่อกล้วยนากค่อม ต้นใหญ่นะคะ อันนี้คือตกกำลังตกปี นี่ค่ะ กล้วยนากนะคะ นี่ค่ะ หน่อกล้วยนากค่อมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สนใจหน่อทักได้นะคะ หลังตกปีเราจะขุดให้ ค่ะ ให้ลูกหน่อเยอะค่ะ พวกกล้วยกล้วยนาก ไม่หวงหน่อนะคะ กล้วยไทย ค่ะ ต้นแค่ประมาณนี้ นี่นะคะ นากเตี้ยนะคะ ไม่ถึงกับค่อมนะคะ ถ้าค่อมจะเตี้ยกว่านี้จะค่อมเหมือนกล้วยเขียว ค่อมเตี้ยมากเลย ส่วนกล้วยเขียวเตี้ยก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นไม่ถือว่านากค่อมหรอก เราถือว่านากเตี้ยแล้วกัน ใครใช้ชื่อว่าค่อมมันก็ไม่ค่อมเนาะ เพราะมันมีทั้งกล้วยเขียวเตี้ยและกล้วยเขียวค่อมนะคะ นากนี่เราคิดว่าอันนี้มันไม่ค่อมหรอก เราจะเรียกว่าเตี้ย แต่ค่อมมันต้องเตี้ยกว่านี้ นะคะ นะคะ แต่เราซื้อมานามกล้วยค่อม แต่เราคิดว่า นากเตี้ยเฉยๆนี่แหละ ค่ะ กล้วยนาก กล้วยไทยนะคะ ซื้อมาสองหน่อค่ะ นี่ค่ะ ให้ลูก ต้นนี้ไม่สูงเปียดกับกล้วยหอมอยู่ ค่ะ มาชมแค่กล้วยนากก่อนนะคะ นาคเป็นตระกูลที่หน่อใหญ่มากเลยเนี่ย ลำต้นหน่อใหญ่ นะคะ สวนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กล้วยนาก เตี้ย บ๊ายบาย